ทำไม ค่ะวันนี้จะพามาดูฟาร์มกบของเจ๊พิษนะคะเนี่ย
ไปติมก็อยู่ข้างล่าง
จากสาวโรงงาน มาทำรายได้ปีหนึ่งหลายแสนนะคะเนี่ย
ว่าก็ได้เตรียม
อ่ามาดูแม่พันธุ์ก่อนค่ะก่อนอื่น เจ้าของ เจ้าของสาวคนสวยคนเก่งนะคะเนี่ยโอ้ทำ
ทำเองเอาเอง
ทำเองไอ
ผิดเอง
ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่ได้หลายแสนเลยค่ะนี่ ค่ะนี่ก็ถ่ายผ่านตะข่ายนะคะเนี่ย แม่พันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะนี่ ให้ลูกชุดหนึ่งเท่าไหร่เจ๊พิษ
ประมาณเยอะบอกไม่ถูกเพราะมัน
ค่ะเป็นเป็นหมื่นหมื่น หมื่นเอาจะออกไข่ที่ทีหนึ่งนี่จะแม่แม่ตัวหนึ่งนี่จะ
ออกทีละสามเป็นพันอ่ะ
โอ้แม่ตัวหนึ่งเนี่ยให้ให้
รอบหนึ่งรอบหนึ่งก็เป็นพันอยู่
ให้ลูกได้ประมาณพันนะคะนี่
เป็นพันตัวอยู่ก็เพาะได้หลายรอบอยู่
อืม แล้วเรามีมี มีกี่แม่นี่เจ๊พิษ
มีประมาณ เป็นร้อยสองร้อยแม่แล้ว
โอ้โหสองร้อยแม่นี่ค่ะ นี่ขายยังไม่ถึงเดือนหนึ่งได้ได้เงินเป็นแสนแล้วนะคะนี่เจ๊พิษของเราโอ
นี่ไงพ่อพันธุ์ดีๆมันต้องเป็นอย่างนี้เด้อ
้ โอ้โห
ตัวต้องสวย
นี่ค่ะ อืมนี่ แม่พันธุ์ที่สมบูรณ์นะนี่ พิกัดอยู่ อยู่อำเภอจอมพระด้วยกันนี่ถ้าใครสนใจไอ้ลูกกบเนี่ย
ลูกกบ
เจ้าของบอกว่าผลิตไม่ทันแล้ว ลูกกบขายดีมาก
ติดไม่ทันแล้ว ลูกลูก
ค่ะ
ลูกกบแข็งแรง
ลูกกบแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะนี่ตัวละบาทโอ้
ตัวละบาท ขายไม่พอกันเลย
ขายไม่พอเขาบอกว่า
ของของดีไม่ต้องนั่นเลย
ของดีค่ะ ของดีไม่ต้องโฆษณานะคะ
ลูกค้าเข้ามาทุกวันไม่มีอะไรส่งเลย
อืมจากจากแต่ก่อนในอยู่กรุงเทพนะคะนี่เดี๋ยวนี้มาอยู่บ้านเราเนี่ยโห
สวยมากเลย
โอ้โหคู่หนึ่งนี่สวยมากเลย
นี่คือตัวเมีย
อืม ตัวเมียตัวผู้แตกต่างเออตัวผู้
ตัวผู้นี่ตัวผู้คือมันจะเล็กกว่านี่ไง
อืม
มันจะมีกล่องดำๆตรงเนี้ย
อ่า นี่ผ่านไปยังยังไม่ถึงเดือนนะคะทำเงินไปได้ได้หลายแสนนะคะเจ๊พิษของเรา
นี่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 ตัวเมีย
อืม สวยเนาะ
นี่ตัวตัวตัวเมีย
อืม ก็ไอ การทำกบนี่ลองผิดลองถูกด้วยไหมเจ๊พิษนี่หื
ยากยาก
ก็ธรรมดา
ยากค่ะยาก
ไม่มีอะไรมาง่ายกว่าเราชนะธรรมชาติมันเอาทำยากอยู่
อืมเขาทำยากอยู่ค่ะนี่
เราก็ต้องสู้ไงเพราะว่าเรา
อืม
เกิดมาจนเนาะ ต้องสู้
<laughs> ก็ฝ่าฟันจนประสบความสำเร็จนะคะ นี่กับการเพาะ กบขายค่ะ ลูกกบขายนี่ ก็เป็น แหล่งเดียวในจอมพระเลยนะคะนี่ ที่ส่งกบไอ้ลูกกบขาย
อืมลูกค้ามารับถึงที่
ให้กับลูกค้า ไอ้ระแวกจอมพระสุรินทร์นะคะนี่
อันนี้ก็พ่อพันธุ์เหมือนกัน
อืม อันนี้ก็
แต่มันจะเป็นแบบคนละรุ่นไงอันนี้ก็สวยเหมือนกัน
อืม อันนี้ก็สวยเหมือนกัน
แต่ว่ายังไม่ทำความสะอาดก่อน
ก็จะมีไอ้ตัวบางตัวก็จะเป็นออกสีเหลืองเนาะ
อันนี้กบเหลืองเหลืองทอง
โอ้กบเหลืองทอง
สวยมาก
โอ้โห
นี่คือตัวเมีย
นี่ค่ะ
อันนี้คือตัวผู้
อืม โอ้
ตัวผู้ก็จะเล็กกว่าตัวผู้ก็จะมีกล่องเสียงตรงนี้นี่
อื
ดำๆเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยนี่คือตัวผู้
ม โอ้โห ก็จะมีไอ้สองสายพันธุ์เนาะมีสายไอ้ไอ้พันธุ์พันธุ์สีดำดำสีลายลายโอ้โหเจ๊พิษเปิดเปิดไอ้ไอ้ไอ้นั่นออกสิ โอ้โห ลูกกบเอ้ยเพ่แม่กบ อือหือ
อันนี้พันธุ์ผสมกบนา
กบนานะคะนี่
กับกบปรังเนาะ
อืม ไอไอการเลี้ยงนี่เลี้ยง เลี้ยงกี่เดือนถึงได้ขาย
เลี้ยงสองเดือน
สองเดือนได้ขายนะคะ นี่กบเนี่ย
สองเดือน ได้ขายเลย
เพราะว่ากบของเขานี่สมบูรณ์อืม
โตเร็วมากเลย
โตเร็วมากค่ะนี่
ใช่
ไอ
ฝั่งนู้นยังไม่ถึงเดือนเลยโตแล้วตา
เจ้าของนี่จะพัฒนาสายพันธุ์เรื่อยๆอืมเปลี่ยนสายพันธุ์ไอบางทีก็ไปหาตัวผู้มาจากทางอื่นเนาะเจ๊พิษเนาะ
ใช่จะเปลี่ยนสายพันธุ์ให้มันโตเร็ว ใช่ต้องหามาตลอดเพราะว่า
อืมหามาตลอด
สำคัญที่สุดก็คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อืม เพราะว่าแกมีประสบการณ์เยอะนะคะถ้าว่าไอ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 ลูกกบไม่แข็งแรงเนี่ยก็จะพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยเจ๊พิษ
ถ้าเขา ที่สำคัญถ้าถ้าเรา จะเลี้ยงยากถ้าถ้าไม่นั่น
อืม เขาบอกว่าถ้าสายพันธุ์ไม่ดีเนี่ยกบจะเลี้ยงยาก แต่ถ้าสายพันธุ์ดีเนี่ยกบจะเลี้ยงง่ายนะคะนี่
อันนี้เป็นเป็นเป็นผสม
อือหือสีเหลืองทอง
นี่คือจะให้มันแข็งแรงเร็ว
อืม เขาก็จะเปลี่ยนจากไอ้สีทองมาผสมสีดำนี่เนาะทีนี้ก็จะเป็น
สีทองสีทองมันจะมันมันจะตัวใหญ่
อืม
มันจะทำให้กบเรา ตัวใหญ่
อืมกบสีทองนี่จะตัวใหญ่
แต่กบนากบนามันจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่
อืม กบนาธรรมธรรมดาเขาจะตัวไม่ใหญ่เนาะ
ตัวเล็กอันนี้คือมันเป็นผสมมาแล้วมันก็เลยตัวใหญ่
อืมโอ้โหตัวหนึ่งก็ประมาณสองตัวกิโลหรือกิโลหนึ่งกิโลนี่
สองตัวโล
โอ้สองตัวโลนะคะนี่อุ้ยตัวใหญ่มากเลย
ตัวโล สวยเขาแข็งแรงมากเลย
เท่าที่เคยเห็นกบมาก็ไม่เคยเห็นกบตัวใหญ่เท่ากับฟาร์มเจ๊พิษเนอะค่ะนี่
งาน งานงานนี้มันเป็นงานงานช้างไม่ใช่งานเล่นๆนั่นนี่
<laughs> ค่ะโอ
งาน้ช้างนี่เห็นไหม
ย
เขาจะสวยกบเขาสวย
กบของเขาจะสมบูรณ์แข็งแรงมากเลยนะคะนี่
ไข่ยังเยอะเลยนัดไข่ทิ้งไข่ขว้างนั่นนี่
อืม อืมไอการผสมพันธุ์การอะไรนี่มันยากไหมเจ๊พิษ
มันไม่ยากเลย
ไม่ยากเลยสำหรับคนมีประสบการณ์เนาะ
การการเลี้ยงไม่มันไม่อะไรใหม่ๆมันก็ยากหมดเลย
อืม แต่เขามีประสบการณ์เยอะนะคะเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยสวยมากเลย อ๋อ เนี่ย
ผสมพันธุ์ต้องใช้ฝนเทียมเนาะ
ทำผลเทียมบ้างธรรมชาติบ้างแล้วแต่สถานการณ์
ทำ อืม
แล้วแต่เราจะเพาะตอนไหน
โอ้โห
ทำได้หมด
จะทำฟาร์มไอ้ ลูกกบขายจนประสบความสำเร็จนะคะนี่ จากสาวโรงงานนี่โอ้เดี๋ยวนี้มีเงินหลายแสนนะคะนี่
จ้าจ้า จ้า
ผู้หญิงเก่งของเรานี่แน่นอนมากเลย
ปีก็แสนสาหัสเหมือนกันแหละกว่าจะมีวันนี้เนาะ
<laughs> เอามันก็ต้องลองผิดลองถูกแล้วเนาะ
เพราะว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆไง
อาจจะพามาดูลูกกบที่พร้อมขายนะคะนี่ อันนี้จะเป็นบ่อกบสามวันนะคะ นี่ที่เจ๊พิษแก เพาะจากไอ้ไอ้ไข่เนาะเจ๊พิษเนาะ
ไข่เยอะตัวเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะจากไข่แล้วก็เอามามาอยู่ในบ่อนี้ก็จะเป็นลูกออสแล้วนะคะ นี่สามวันนี่
สามวันกินอาหารเป็นแล้ว
กินอาหารเป็นแล้วค่ะกินอาหารเม็ดเป็นแล้ว
กินไข่นะ
อื
กินอาหารไม่ได้กินไข่มันที่อื่นนะที่อื่นกินไข่แต่ที่นี่กินอาหารเลย
อืมที่ที่อื่นนี่กินกินไข่แดงเนาะแต่ของฟาร์มของเจ๊พิษนี่ก็จะให้กินอาหารเม็ดเลยค่ะบ่อนี้ก็พร้อมขายแล้วนะคะ
ใช่
นี่ พร้อมขายแล้วเนาะเจ๊เนาะ นี่ค่ะ ก็ประมาณหลายหมื่นตัวนะคะนี่ทำเป็นเงินก็ อันนี้ตัวละบาทบ่
ตัวละบาท
เอออันนี้ตัวละบาทนะคะนี่ ไอ้บ่อเฉพาะบ่อนี้ก็หลายหมื่นตัวนะคะนี่เป็นเงินหมื่นเลยค่ะนี่
ไซส์คุณภาพบาทหนึ่งไซส์ใหญ่
อืม
เล็กๆก็ไม่ขาย
เล็กๆเขาไม่ขายนะคะนี่จะขายก็ ไซส์ใหญ่เลยค่ะตัวละบาทนี่ ก็จะมีลูกกบที่เป็นสีดำแล้วก็สีสีเหลืองนะคะนี่ ฟาร์มอื่นจะเห็นจะเป็นสีดำแต่ฟาร์มนี้นี่จะเป็นกบสีทองด้วยค่ะนี่ เขาบอกว่าผสมสองสายพันธุ์นี่จะจะเลี้ยงโตเร็วนะคะนี่สองเดือนก็จะได้ขายแล้วนี่ ลูกกบจากฟาร์มเจพิษนี่ ขึ้นชื่อในจังหวัดสุรินทร์นะคะนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกบ่อหนึ่งที่ ไอ้ลูกกบที่พร้อมขายนะคะ ก็จำนวนบ่อทั้งหมดนี่มีกี่บ่อนะเจพิษ ก็มี มีประมาณยี่สิบบ่อนะคะนี่จากบ่ออนุบาลแล้วก็บ่อเพาะไข่ แล้วก็ไอ้ ผลิตเป็นตัวพร้อมขายนี่ก็มีประมาณสามสี่บ่อนะคะนี่ อืมมาดู ผลงานที่ยอดเยี่ยม ที่ทำรายได้ให้ ปีละหลายแสนนะคะนี่ ค่ะอันนี้ก็เป็นบ่อใหญ่แล้วนะคะนี่ที่ เจ๊เขาเพาะไว้เลี้ยงเองนะคะเพื่อที่จะให้ ไอเป็น บ่อตัวอย่างที่จะให้ลูกค้ามาดูนะคะนี่ ไอ้กบตัวนี้ก็ประมาณ สองสองอาทิตย์กว่านะคะนี่ก็ตัวใหญ่มากแล้วค่ะนี่ ถ้าเป็นไอ้ภาษาบ้านเราแต่ก่อนก็เกือบพอปนแล้วนะคะนี่เกือบพอปนแล้วนี่สองสามตัวนี่ ตัวใหญ่มากเลยนี่ จากประมาณ สองอาทิตย์กว่านะคะกบ ในบ่อนี้ค่ะนี่ ก็ลูกค้าเข้าไม่ขาดสายเลยนะคะนี่ รับออเดอร์ ไอ้ยาวเป็นเดือนก็ส่งของไม่หมดนะคะนี่สำหรับเจ๊พิษของเรา ค่ะบ้านริมนาชาแนลค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะนี่ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะถ้ามีอะไรดีๆก็จะลงให้ทุกท่านได้ดูนะคะ
งอแงมากเลย มันอาจจะบืน ยังไงนี่ เจ๊บืนมาหน่อยเจ๊บืนนี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวยกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทุกคนตัวร้อน
เก่งจังเลย เก่งมาตาดีเลย อะไรฉลาดตัวไหว ตบมือหนึ่งขอบคุณครับขอบคุณสวัสดีครับ ลิงเอมันลิง ฉลาด ไอ้มุดละส่งอยู่หายไป กินเอาไปสิบห้าวันสิบห้าวัน ไปวัดตี